เปิดไหม
เดี๋ยวบอยอันพระเจ้าหอยมาพี่นะน้ำมันเจ้าเท่าไหร่
ฮะ
พระเจ้าหอยน้ำมันเจ้าเติมเท่าไหร่
ยัง
พระเจ้าหอยเติมน้ำมันไปเท่าไหร่
ฮะ
พระเจ้าหอยเติมน้ำมันไปเท่าไหร่
เจ้าหอย
ปัญหามันบ่ที่ลงปัญหามันบ่
เออ เออ
พระเจ้าหอยมาสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคำว่าพระเจ้าหอยหมายความว่าไงเสี่ยต้อม
เฮ้ยเมียหลายเนาะ โอ้ยโอ้ยอย่าเห็นอย่าเห็นข่อยจังสั้นเกตไม่ชอบ
อ๋อ
อีแก๊สอีแก๊สอีแก๊สวันนี้เสียตูดเลยอีแก๊ส โอ้โหเสียชื่อเสียงหมดเลยแก๊ส
ไม่ไหวเลย
พระเจ้าหอยนี่คือ คืออะไรนะเสี่ยต้อม
ไม่ใช่ราชาแห่งพระเจ้าหอย
พระเจ้าหอยอะไรเจ้าอ่ะ พระเจ้าหอยหมอยงอกนะ
โอ้อันนี้ฉายาไม่บอกขึ้นจังไหน
ฉายาไม่ฉายาไม่
พยายามอะไร
อย่าไปเรียกบอยร้อยเมียนะครับ
อ๋อบอยและเมียห้ามเรียก
เออห้ามไปเรียกเรียกพระเจ้าหอย ปรมาจารย์ผู้รอบรู้เรื่องหอย นี่อันบอก
บอกคืออะไรต่อ
หอย
หอยอยู่มองไหนมุมใดเหลี่ยมใดหูบัด
หอยน้อย หอยน้อยหอยใหญ่มาดิ
เออหอยหน่อยหอยใหญ่เป็นยังไงมีอัน มีทางเข้าทางออกจังไดเออมันใช่อาชีพไอ้ไอ้มันใช่ไอ้ยังมันมันใส่ชีวิตจังไดเอ้ยถามปรมาจารย์หอยเลยครับ
ไม่บอกคืออะไรตอม
อันเจ้าของสารคดีหอยบ่
เออสารคดีหอย นี่แหละเทพเจ้าหอยครับผม
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยพ่อทอนับทอนับทอนับทอ
ข้าจะคุยเรื่องเกี่ยวเจ้าของไหมจะเกี่ยวว่าสิบสาม
คุยเรื่องหยังก่อน
ข้าจะคุยเรื่องหอย
มานี่เราได้หอยไปจากหอยแล้ว
ก็อันใด หอยแมงภู่เนี่ยหอยหอยยางหอยกาบ
หอยแข้งหอยหยังอีก
มีหอยแข้งเอ้ยอย่าไปกินหอยจูบเลยมันน้อย ต้องกินหอยเชอรี่มันใหญ่แน่
หอยข้างมีบ่
หอยข้างหอยหอยข้างมันกินไม่ได้ดอกมัน
เป็นอย่าง
มันขั้นมันขั้น
อยากกินหอยอีนั่นนะ
ไอ้
อยากกินหอยอีนั่น
หอยนั่นน่ะ
เออ
เฮ้ยหอยเน่าอย่าไปกิน
หอยเน่าเหรอ ฮะ
ฮะ
หอยเน่าสิ
เออหอยมันเน่าอย่าไปกิน
ก็อีกสามโลร้อยเหรอ
เฮ้ย แถมมันแถมประกาศยังเบาอยู่
แถมประกาศน้ำจิ้มพร้อม
เอ้ย กินแต่ผักกาดแล้วหอยทิม เดี๋ยวว่ากันด้วยเรื่องหอยนะฮะพี่น้องนะ
พระเจ้าหอย ผู้รอบรู้ว่ะจิ
เฮ้ยพูดเราดูเรื่องหอยครับมีอะไร
คัน
มีปัญหาเรื่องหอยปรึกษาบอยได้นะฮะ ปรมาจารย์หอย
บอกคือหลายอะตอบ
หอยไว้เฮ็ดยังวะ
หอยหน่อยหอยใหญ่หอย
อีแก๊สอีแก๊ส
ไปแล้วครับ เสียต้อมตั้งฉายาให้ใหม่ครับพระเจ้าหอย <laughs> เมื่อก่อนเมื่อก่อนเขาเรียกบอยร้อยเมีย เอ๊ะเสียบอยรู้สึกยังไง
ฮะ
ได้ฉายาใหม่รู้สึกยังไง
โอ้ย แล้วแต่ใครจะเรียก
<laughs>
เละตุ้มเป๊ะหมดแล้ว
โอ้ฉายานี้เสียต้อมตั้งให้
เฮ้ยเฮ้ยกันชนกันชนกันชน
ส่วนพระเอกของเราครับ ก็วันนี้เหงาหน่อย หัวใจเต้นแรง เขาบอกแรงกว่าไปเจอสาวนุ่นอีกโอ้ย
กินยา
ผู้ใดได้อะไรปูสารนอนพายแฉลง
ยาไม่ได้ปวด
โอ้ยมัน มีดินอยู่หรอกรุดโลด โอ้ยต้องถามเขาเรื่องดุดถามเขา
มาถาม
เอา
ยังไงล่ะ
ถามหรอก ปรมาจารย์เดืองหอยผมบอกไว้เด็กกินหอย
<laughs>
ให้พาเรียก
อยากอยากกินหอยอันหอยแซ่บๆบ่ อยากกินหอยแซ่บๆหอยเชอรี่
เออ
มันกรอบน้ำ
เออ
แต่แต่อันนี้ต้องเอามันลวกมันดิคันบ่ลวกข้าวกินบ่ได้
หอยมองไตสะพานมือนี่เลย
อุ้ยอันนั้นอันอันหอยเชอรี่อันเขาเรียกอันนั้นนะหอยหอยจำศีลนะแม่
พยายามเขียน
มันข้าวมันข้าวกินบ่ได้พยาธิลาย
หอยปังหอยปัง
เออท้องมันที่เสีย กินบ่ได้
จังเสียบอยนี่เหมาะกับหอยหยังมากที่สุด
แต่บอยมองไอ้หอยยัง หอยยังว่าขายหลายๆตามตลาด คันใครไปกินหอยหอยจูบก็ไม่ได้ว่ะไม่จูบจะเถื่อว่ะ
<laughs>
อันยังหอยคือหอยแข้งอ่ะที่มีคนๆลายๆน่ะ
หอยข้างคือ
หอย
เออหอย
หอยข้าง
ข้าง
ข้างนั่นละเจ้าจังนั่นละ
เออ มันข้างยังไงล่ะวันนี้ย่ำกินไปแล้ว
ฮะ อีคืออีคือ
<laughs>
โอ้ย
ห่วยมันก็ข้างว่าเป็นจะกินแต่ละบัดนี้
มันก็ข้างมาเป็นตะกินเลย
เอา หอยมันห้องอย่างนั้นแหละเราไปฟังเบิร์กอีคืออีคือ
<laughs>
ผู้ใดไม่เคยได้ยินหอยหอยข้างห้องเดินไปฟังนะครับพี่น้อง
เออ
เปิดไปนะครับ
มันจะห้องไหนวะดิ
เปิดแฟน YouTube แล้วพิมพ์ไปเด้ออัน ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ไอจุด ดับเบิลยู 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 ดอท
หอยข้างเลย
เอ็น ไอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ็น เอ็กซ์
อ่า
ดอท คอม นะครับ
อ่า
เปิดไปพิมพ์ไปได้อันหอยหอยข้างข้างจังได
อ่า
มันจะบอกว่าอีคืออีคือ
เออ
ไม่ใช่
หอยหอยอื่นดิมีมีหอยอื่นบ่
อ่ะ มีหอยเอิญมา
มีหอยจูบก็ไอ้หยอง
<laughs>
เอาเอาเอาพี่น้องกันอันเศร้าเรื่องหอยก่อนนะครับ อันตอนนี้ก็อัน เฮ็ดเฮ็ดยังว่าเมื่อกี้ลืมไปแล้ว
วิตัดเนี่ย
สมองไม่จะหอยแล้วตอนนี้
วิตัดเนี่ยฮะวิตัดเนี่ย
บอกว่า ไฮดรอลิกเออ ไอ้ที่เจอมันเป็น
ลืมเลยสิเว้าหยังไปน้ำหอยเบิดเลยบัดนี้
สมองไปกับหอยเบิดแต่ตอนนี้ โอ้ยอย่าไปเป่าเดี๋ยวสะอาด อันหน้าหมุงเขาใครไปเลยย่ำในสีมานี่
กูได้ไปเอา
แกคุณแล้วไปแต่เที่ยงคุณ
โอ้ยเกิดจังมา ร้อยยงไข่พวงไอ้พวง ในรัง
บอยยืมหอยหน่อย
ในรังกุญแจนั่นแหละยกมาทั้งหลัง
นี่หอยได้แล้วกุญแจเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเยี่ยมรอบดีไปเอา
อยู่ข้างประตู
เอาอยู่ข้างประตู เฮ้ยหอยอยู่ข้างประตู
ไอ้อะไรของมึงเนี่ยแก๊สแก๊ส
อัน เอฟ ซี เจตีนะครับอันไหนผู้ใดอยู่เกาหลีกับส่งจิ้มป๋องใหม่นะครับ ตอนนี้ทีมงานคนหนึ่งขาดแคลนจิ้มป๋องครับผม
ผู้ใดไผจะใส่เป็นคนแรกหันตรงมาอีกทีเอา
เฮ้ยมันมันมันไม่ทันผมหรอกครับ อันอันซื้อน้ำยาล่างมาทำด้วยครับมันหลายคนครับ
เสี่ยบอยต้องใส่บ่
โอ้ยเสี่ยบอยไม่ต้องใส่นะครับเสี่ยบอยเห็นบ่เป็น
เสีย
คุยคุยคุยเป็นอย่างเดียวคุยกับอีอีนั่นน่ะหอยหอยข้างอีคืออีคือ
โอ้ย นี่ครับว่าโดยเรื่องหอยนี่ต้องยกให้เขาเลย ยกให้ไผ่ก่อนเสียต้อม
โอ้ปรมาจารย์หอยเสี่ยบอยร้อยหอยร้อยเมีย
เออ
อาจารย์หอย
ว่าขันพระเจ้าวันนี้อาจารย์แล้ว
โอ้ยสายอะไรเรื่องหอย มีปัญหาเรื่องหอยปรึกได้ปรึกษาได้
ที่บอกแล้วติดเรือ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกไอ้นอนบอกพ่อติดซื้อติ๊กเกอร์มานะตัดติ๊กเกอร์มาเลย
อ้าว ติดว่า
มีปัญหา มีปัญหาเรื่องหอยปรึกษาได้บอยร้อยเมีย
เออ ติดไว้ข้างหน้าคือข้างหลัง
ไอ้ไอ้ หอยหอยอยู่บ้านผมมันไปเข้าบ้านยังสิ
ตั้มรู้ไหม ไอเอาไอเอาหม้อมะนาวไปจอดเอ็งขับเจ้ายักษ์ไหมเอ็งขับเจ้ายักษ์ไหมผมแบบเออไม่เอา
ทำบ่ได้เดี๋ยวพี่มันใส่
ไม่น่า
ว่าเอา ขั้นไปครับเนี่ยอะไรรุดกว่านี้เองเนี่ยแต่ตำหนิรุดรุดตำหนิ
เอาเดี๋ยวไอเชนัทไปใส่สั่ง
จอดเอ็งธุระ
อันนั้นก็ไปไปอันเฮ็ดธุระหอย
ธุระหอย
กัน
ธุระหอยกัน ก็เสียบอยมาเนาะมันได้ปรึกษาอันเสียบอยสองมือมันบ่
เออ
เมื่อบ้านเลยมันนี่
เดี๋ยวบอยแนะนำเรื่องหอย
ระดับศาสตราจารย์หอยแล้วแนะนำแล้วเอ้ยลางานก็ได้
เออ
บริษัทน้ำกันเนาะบริษัทน้ำกันเนี่ย
จังไหนก็ได้วัน
เออยังไงก็ได้บริษัทน้ำกันเนาะ
บอกเรื่องหอยบ่ได้เลยนี่ หิวหอย
หิวหอย เอาแล้ว
มึงก็ไปเนี่ยล่ะ
เสียต้อม
หอยแข้งหอยจูบได้เบิดแหละ
มึงก็ไปเนี่ยล่ะมันมาอยู่บ้านแล้วเนี่ยล่ะมึงก็ไปเนี่ยล่ะ
แต่หอยหอยแข้งมันกินยากเนี่ยว่ามันแกะยากว่ะเล็บเล็บมันที่ฉีก
มึงก็ไปเนี่ยล่ะ
เออ
เออหอยแข้งอ่ะกินยาก
มันมันบ่กินดอกหอยน่ะมันกินแต่หอยซี่ตา เดี๋ยวมันกินแต่หอยซี่ตา
ที่ตาเพลงไหนเนาะบัดนี้เนาะ
เออจะไปเบิ่งรถเด้อเดี๋ยวมันอยู่บังรถกันนั่งนี่แหละหอยซี่ตา
เด้อีนี้ติแกต้อม
บอ อันนั้นเขาอันนั้นเขาอื่นเขาว่าอื่นหอย
เขายังไงหัน
ฮะ
ก็หอยซี่ตาตัวหัน
บอ เขาอื่นกระปู
กินกระปูตีเจ้า
กินกระปูผมกินผมกินหอยผมกินกระปู
เฮ้ยถ้ามันหนีบมันไม่จังเลย
แน่ เจ้าอ่ะกินอ่ะอันเจ้ากินอันหอยเชอรี่อ่ะเจ้าอย่าไปเลียเด้มันเข้าเออเจ้าอย่าไปเลียหอยมันเลียไม่ได้ กินได้อย่างเดียวเคี้ยวก็คือต้องอย่างไอ้เนี่ย
สมคำสมสยามันเลยนี่
แต่ยาว่า
ต้อมหมอความ
เออต้มหมอความ
เออ
มีปัญหามีปัญหาเรื่องหอยปรึกษาได้
ต้อมรู้ทุกเรื่องครับรู้ยันรถมีเมน
ยกเว้นเรื่องจริง
อะโอ้ยังก็
รู้ทุกเรื่องครับยกเว้นเรื่องจริง
รู้ยันรถมีเมน
หมดมีแม่นดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวต้อม
นี่ เป็นยังคือมามี่
มันมีหม่องใด
โอ้ยมือนั้นผมไปมันบ่ได้นี่มันบอกว่าติดไฟแดงอยู่นั่นน่ะมันแม่นอยู่มันมาให้ผมนั่น นี่ไฟไฟจะเป็นเสียผมว่ามดบ่มีแม่น
เออ เออ
มีบ่มีโจกไปเบ้ยของแท้ตัวนี้ เสือแล้วมดมีแม่น
เอาเอาเอาโอ้หัวเรอหลาย
ไปไปเสียงผมผมเสียงขาดใจเลย
หมดใส่ที่มีแม่เหนา
เอารถไฟที่เม่นมดบันกวดนี่ล่ะมีเม่น จะไปวะจะพาไปนี่
บ่เลี้ยวจะไปเห็นอย่างเนาะ
เออ
ไปกับสิพี่พี่ปัญหาว่าไงสิว่าสิเลย
เออมันมาปัญหาดอก ถือถือ
เดี๋ยว
ถือถือ ถือตีนผัวเขานะ
ถึงตีนพวกเขา
ถือถืออีนี่ถือ
โอ้ย
อีนี่จังไดก็ถือ
เอาเอาพักพักพอกันพอกัน
โอ้ยเจ็บคอหมดแล้ว
เอฟซี เอฟซี ท้องแข็งไปแล้ว เปล่า
โอ้ยมาเอาห้าบาท
พอเราจะปิดปุ๊บฝั่งนู้นก็ดับเลยครับ
ยังยังไม่ดับอีกยัง
เออเอาเอา
ยังอีก
ยังอีก
ยังไม่หยุดอีก ยังอีก
ยัง ยังไม่จะเลิกทำประตูอีกแล้วนะ ถ้าประตูท้องมาผมมีพี่มีปัญหากับผมแน่
โอ้ โอ้สบายหูเลย
พี่เดินมาทั้งประตูทั้งกระจกหน้าจะหลุดพร้อมกันแหละ ไม่สะเทือนมันเจ้าเข้า อยู่อย่างนี้แหละ
ไปแท็กก็มันไปแท็กสิฮะอีกแล้วนะไปแท็กอะบางแห้ง
ขับรถมันขับรถดูดซ่วมแม่
ขั้นใด
อันนี้
นั่นล่ะ
เก่าคือว่าจังสัน
เหม็นก็ขี่
โอ้ยอย่า อย่าอย่าสิไปหาว่าเมียไม่จันชู
ขี่ยาง ขี่ยางขี่ยาง
มันว่าแมนขันมาขึ้นผมมาขับออกมาจอดข้างนอกไม่ได้นอนหรอกมาขึ้นนี่
เอาเสียต้อมครับยางออกไปไกลๆติ
แมน เหม็นก็ขี่ขนาดยุ่งยังมากล้ามาไก่อะปกตินอนนี่ยุงมาถึงเงี้ยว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 มาขึ้นรถมันก็จอดตรงนี้ยุงไม่มากล้ามาไก่อะ
มันเหม็น เออ
มันเหม็นขี้ง่างคัก มันมากล้ามาไก่อะยุ่งอะ
เหม็นขี่ยาง
ขี่ยางก็มันขี่ยาง
แต่ว่ามันเหม็นจริงๆนะ
เหม็นเหม็น
เบ้าให้เขาหัวหล่อมึง
ฮะ
เบ้าให้หัวหล่อมึงเนี่ย
หัวเราะสิ
ไม่ว่าไง
นั่นบอกทำนี่กับหัวเราะไหมคนบ้ากู
<laughs> เออเอาบัดเดี๋ยว
เอาบทเขาจะเป็นเนาะ
บัดย่ำก็ให้หัวมาหัวบางมื้อนั้นนะหัวสมัยก้อยเยี่ยวแตกแล้ว มันว่าไอ้เยี่ยวแตกแล้วมันว่า
ก็ย้อนเจ้านี่แหละเปล่า
เขาบอกยังวะ
อ๋ออ๋อ เพราะว่ามีแนวสั่งคนน้ำปลาตังเราจะได้ตนแค่
ลิ้นทำไมบัดนี้
เราสมสายสู้กันน้ำปลา
เป๊ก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 
เอาเอาแก้วมา
นี่แม่เอาล่มมือซื้อมาแม่
นี่แม่ น้ำแข็งก็มีในในกระติก
นี่นะเอาล่มมือซื้อมา
บ่น้ำแข็งเย็นบ่ทุกก่อนดอกบ่เสือ
อืม
น้ำแข็ง
เป็นหยัง
เอาลองเอาไปเทียบน้องมะนาวบ้างต่ำ
ปลอม เอาเทียบยังเอาเทียบกันชนมันไม่กล้าพี่
ลองไปเทียบน้องมะนาวบ้าง
ของใคร
เอาว่าจะไปตั้งนานแล้วไปแล้วครับ
ของบักยักษ์
เอา
เจอกันใหม่ครับ
ของบักยักษ์มันหลุด
บ๊ายบายครับแล้วเจอกัน
มันหลุดจะสิเบิ
อ๋อ
คลิปหน้าครับ
ร์ดแล้วอะไรอะบักยักษ์อ่ะ
โอ้ตาย